ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ตกปลา วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเงินให้ได้เยอะๆนะครับ อัปเดตใหม่มาก็มีเกาะโจรสลัดนะครับ ไม่รอช้าไปเกาะโจรสลัดที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่กันเลย ส่วนเบ็ดผมก็จะใช้เป็น trident นะครับ ปลาที่เราจะหามันชื่อว่ากัปตัน golden fish นะครับ ลักษณะปลาก็จะเป็นสีทองทองหนักประมาณสองโลนะครับ ที่ผมใช้ trident เพราะว่ามันจะมี buff แอตแลนเทียนมานะครับ ขายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้ามันติด buff แอตแลนเทียน ส่วนตัวธรรมดาก็ขายได้ประมาณ สองพัน นะครับ ต่อไปก็ไปตกปลากันเลยนะครับ นี่ไงมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้นะครับกัปตันโกลเด้น ตัวนี้เหมือนจะเป็นพวกแอตแลนเทียนด้วยนะครับ ขายได้ราคาดีเลย นี่ไงตกได้แล้วครับ เป็นแบบสายพันธุ์แอตแลนเทียนจริงด้วย
นี่ครับ
ต่อไปผมก็จะหาตัวแบบปกติมาเทียบราคาให้ดูนะครับ
ขายได้
นี่ไงครับแบบตัวปกติมาแล้ว ตัวสีทองทองเลย
ครับ โกลเด้นฟิชอีกตัว ได้มาแล้ว
เป็นไงเนี่ย นี่ไงได้มาแล้วตัวปกติ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล ไปเทียบราคากันดูเลยนะครับ
หาพ่อค้าหน่อย ตกปลาไม่ได้อยู่นะเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ราคาขายได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
ไม่ยาก
ส่วนตัวนี้เป็นสายพันธุ์แอตแลนเทียนนะครับ ได้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
แบบติดบัฟไทเดน